สิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ มัน ก็เคยเกิดขึ้นกับเรา เข้าใจค่ะเข้าใจทุกคนแต่ว่า เราก็ต้องรักตัวเองมากกว่ารักคนอื่นเราต้องรักตัวเองมากกว่า พอเมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองเราจะกลับมาเห็นค่าตัวเองทันทีเลยค่าฉันมีค่ามาก ฉันมีค่ามากกว่านั้นที่เราจะไปนั่งฟูมฟายร้องไห้เพื่อคนคนนั้นที่เขาไม่ได้มาแคร์ความรู้สึกเราเลย ฉันมีค่ามากกว่านั้น บอกตัวเองเลยฉันมีค่ามากกว่านั้นแล้วพอเราพูดอย่างเงี้ยมันจะมีพลังอะมีพลัง เราจะเราจะ กลับมาได้เร็วมากเลย อย่ารอให้ได้ อ่ะเขาเรียกอะไรอย่ารอให้ได้สิ่งที่คุณ ฝันอย่ารอให้ได้สิ่งที่คุณต้องการแล้วค่อยมีความสุขให้มีความสุขก่อนมันถึงจะได้ก็อย่างที่บอกพี่ปิ่นสาวหกสิบเนี่ย <laughs> สาวหกสิบเนี่ยรักไล่ล่าหนักมากเห็นไหมวันวาเลนไทน์หนุ่มก็ส่งเงินมาให้ซื้อแหวนซื้อดอกไม้ซื้อโอ้โหทองเนี่ยหกสิบแหละเขายังไม่ท้อเลยอ่ะ เราหลายๆเนี่ยสาวๆทั้งหลายมันสามสิบสี่สิบห้าสิบยังไปแล้วโอ้โหนั่งกลุ้มนั่งเครียดว่าอายุเยอะจะหาแฟนไม่ได้ จะหาแฟนไม่ได้ไม่ใช่เพราะอายุนะคะเพราะดูพี่ปิ่นหกสิบกว่าแล้วเนี่ยยังหาแฟนได้แต่ที่หาแฟนไม่ได้นี่ก็เพราะอะไรเพราะเรามามานั่ง บ่นนั่งทุกข์นั่งเครียดเพราะเราไม่มีความสุข พี่ปิ่นก็มีความสุขก่อนเนี่ยเขาถึงจะเขาถึงเจอเพราะฉะนั้นสาวๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยที่กำลังนั่งท้อแท้ห่อเหี่ยวเจอคนที่ไม่ใช่แล้วเจอแล้วเจออีกเจอแล้วเจออีกนะคะถ้าสิ่งที่คุณเจอซ้ำๆเดิมๆรู้ไหมว่า เพราะคุณทำอะไรซ้ำๆเดิมๆคิดอะไรซ้ำๆเดิมๆพูดอะไรซ้ำๆเดิมๆมันก็ได้แบบซ้ำๆเดิมๆนะคะเหมือนพี่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเขาเป็นแต่อาทิตย์นี้เขาไม่เป็นแล้วเห็นไหมคะ เขาไม่เป็นแล้วแสดงว่าเขายอมรับกับมันแล้วเขา บอกตัวเอง <laughs> เขาจะเดินหน้าต่อ นะคะ เดินหน้าสร้างความสุขดีกว่า นะเดี๋ยวความสุขที่ต้องการจะเข้ามาเองคุณสังเกตดิคนที่สำเร็จทั้งหลายคนที่เขาร่ำรวยคนที่เขาสำเร็จง่ายเขาจะมีความสุข เขาจะไม่มานั่งเครียดนั่งบ่นชีวิตถ้าคนนั่งบ่นชีวิตนั่งเครียดนั่งสังเกตใช่แล้วค่ะ เอาพลังมาให้ค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนไปสังเกตหนุ่มของคุณนะคะที่คุยกันว่าเขาเป็นแบบที่ลันพูดไหม นะคะคุยแล้วคุยคุยหายหายเสาร์อาทิตย์คุยไม่ได้หรือคุยได้เปิดกล่องเฉพาะข้างนอกที่ทำงานตอนเที่ยงนะคะสังเกตด้วยไม่ใช่หลับหูหลับตารักโอ้โห ไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่สังเกตสังการอะไรเลยก็ไม่ได้นะคะ โอเค ก็นี่แหละ เอาไปสังเกตกันนะ คุณจะได้ไม่เสียเวลาและก็จะได้ไม่ต้อง รักคนผิดแล้วก็มาเสียใจทีหลัง นะคะขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ที่มาดูไลฟ์นี้นะคะ ใครที่มาดูย้อนหลังขอบคุณทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปลงให้ใน YouTube ใครที่ดูใน YouTube ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ นี่คือช่อง Happiness Angel หรือว่านางฟ้าแห่งความสุข แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกัน ไลฟ์หน้าค่ะทุกคน ทุกคนนอนฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ รักตัวเอง